สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูละมุดหลังบ้านนะคะ ทีนี้ก็กลับมาบ้านเรานะคะ ก็มีต้นละมุดนะคะต้นละมุดหนึ่งต้นนะคะ ได้กินทั้งปีนะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยอะไรนะคะทำไม มี ได้ลูกดกนะคะแล้วก็ได้กินทั้งปีนะคะ รดน้ำนะคะเพื่อนๆประการที่หนึ่งก็คือรดน้ำ วันเว้นวันหรือว่าวันละหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าดินตรงนี้ก็จะแห้งๆนะคะปกติละมุดเขาก็ชอบน้ำนะคะเป็นปลูกตามร่องน้ำคลองน้ำนะคะ ก็จะ มี ตรงเง่าของเขานะคะรากแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่นะคะเพื่อนๆลูกเขาก็จะได้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ได้กินทั้งปีนะคะ แล้วก็แตกยอดนะคะแตกยอดออกมา สวยงามนะคะละมุดนะคะละมุดหวานกรอบนะคะพันธุ์นี้กินอร่อยนะคะ เหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะแล้วก็ได้กินทั้งปีนะคะละมุดหวานกรอบใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นะคะปุ๋ยขี้วัวแล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าแล้ววิธีเก็บไปบ่มนะคะเพื่อนๆวิธีเก็บไปบ่มก็จะอ่าจับดูตรงผิวนะคะผิวเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ขั้วของเขาก็จะแห้งนะคะขั้วแห้งลูกละมุดก็จะเบาๆหน่อยนะคะแล้วก็ ผิวก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเวลาเราเอามือลูบๆขูดๆดูนะคะเพื่อนๆลูบๆอย่างนี้ก็จะ ไม่เป็นสีเขียวนะคะถ้าเปลือกยังเป็นสีเขียวอยู่ นั้นก็ยังไม่แก่นะคะยังบ่มไม่ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ลูบๆดูขูดๆดูไม่ต้องไม่ใช่ขูดนะคะเพื่อนลูบๆดู มีรูปแบบนี้นะคะ ก็จะคือละมุดที่แก่พร้อมที่จะบ่มแล้วนะคะก็จะสุกแล้วก็หวานนะคะ นี่ลูกของเขานะแต่มดเยอะนะคะเพื่อนๆมดเยอะระวังมด ระวังมดนะคะกำจัดมดก็โดยใช้น้ำยาล้างจานนะคะผสมน้ำแล้วก็รดราดเลย มดก็จะไต่หนีเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีนำมาฝากขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะละมุดหวานกรอบขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ